สวัสดีชาวพฤษภค่ะดวงความรักประจำวันที่ 16 ตุลานะคะ พลังงานของคุณนะคะ 9 ถ้วยนะคะ พลังงานของเขาเป็น 5 ดาบกลับหัวนะคะ มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่วันนี้แฟนของคุณนะคะ ที่อาจจะเคยทำให้คุณรู้สึกไม่ดีขัดใจคุณหรือว่าเถียงกับคุณนะคะ จะกลับมานะคะ ง้อกับคุณนะ มา compromise นะคะ มาคืนดี มาขอคืนดีนะ ก็เขาอาจจะอาศัยเพื่อนนะคะ หรือว่าคนรู้จักเนี่ยนะ ให้ช่วยประสานรอยร้าวระหว่างคุณสองคนนะคะ วันนี้ก็เหมือนกับว่าคุณเนี่ย ได้ในสิ่งที่คุณรอมานานและคุณนั่งกอดอกนะคะ สวยๆหล่อๆให้เขากลับมาง้อนะคะ ทีนี้คนไหนถ้าเกิดว่ายังโสดสนิทนะคะ วันนี้ก็อาจจะเจอคนเก่าๆนะ ที่อาจจะเคยมีปัญหากันมาก่อนแฟนเก่าอะไรแบบนี้นะคะ เขาอยากจะกลับมานะคะง้อคุณนะคะ compromise หมายถึงการกลับมาคืนดีนะเขาอาจจะอาศัยเพื่อนนะคะ ติดต่อนะคะ ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็รอดูแล้วกันนะคะ ถ้าคุณรอเขาอยู่ก็สมหวัง